ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้มารดาบิดา ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย พร้อมทั้งเพื่อนประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายของข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่ามีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้บำเพ็ญเพียรทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้พระภิกษุ สามเณร และอุบาสก อุบาสิกา ทั้งปวงในอารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้ผู้ถวายปัจจัยสี่ให้แก่ข้าพเจ้า จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้เหล่าเทวดาอารักษ์ที่อารักขาข้าพเจ้า และเหล่าเทวดาอารักษ์ที่อยู่ในวิหาร อาวาส อารามแห่งนี้ จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ภูตทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรก อสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ คือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน ที่อาศัยอยู่ในทิศบูรพา ในทิศปัจฉิม ในทิศอุดร ในทิศทักษิณ ในทิศอาคเนย์ ในทิศพายัพ ในทิศอีสาน ในทิศหรดี ในทิศเบื้องล่าง ในทิศเบื้องบน ขอให้สัตว์ทั้งหลาย สิ่งที่มีชีวิตทั้งปวง ภูตทั้งปวง บุคคลทั้งปวง สัตว์ที่เนื่องด้วยอัตภาพทั้งหลายทั้งปวง หญิงทั้งปวง ชายทั้งปวง พระอริยบุคคลทั้งปวง ปุถุชนทั้งปวง เทวดาทั้งปวง มนุษย์ทั้งปวง สัตว์นรกอสุรกายทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้มีเวร อย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน อย่ามีความทุกข์กายทุกข์ใจ ขอให้มีแต่ความสุขตลอดไป ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน จงพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จงอย่าแคล้วคลาดจากสมบัติ คือความสุขความเจริญที่ตนจะพึงได้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปบนแผ่นดิน จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในน้ำ จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวง ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายผู้มีกรรมเป็นของของตน เบื้องบนไปจนถึงภวัคคพรหม เบื้องล่างไปจนกระทั่งถึงอเวจีมหานรก โดยรอบแห่งจักรวาล ขอให้สัตว์ทั้งหลายที่ท่องเที่ยวไปในอากาศ จงอย่าได้มีความอาฆาตพยาบาทและเบียดเบียน ปราศจากเวร ปราศจากทุกข์ ปราศจากอันตรายทั้งปวงเทอญ